ทำงานแต่ไม่ปรารถนาความสำเร็จ ทำงานดีที่สุด สนุกที่สุดแต่ไม่ปรารถนาความสำเร็จเราไปอธิบายให้เขาเข้าใจเรา แต่ไม่ได้ปรารถนาว่าเขาจะต้องเข้าใจเราอย่างเดียวเท่านั้น เราเปิดโอกาสให้เขาไม่เข้าใจเราได้ เราทำงานบางอย่างเพื่อให้ประเทศมันดีที่สุด เราพยายามที่จะเป็นพลเมืองดีที่สุดโดยที่เรามีความเข้าใจว่าเออ ประเทศชาติมันก็เป็นอย่างนี้แหละมีวันดีๆมีวันที่ไม่ดี เราช่วยเหลือคนบางคนนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้ปรารถนาว่าเขาจะต้องเป็นแบบที่เราต้องการนี้เป็นเท่านั้น อันนี้คือ แล้วคุณลองสังเกตดูการที่เราจะเป็นอิสระจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เนี่ยเราต้องให้อิสระกับสิ่งนั้นด้วย ถูกไหมไม่งั้นเราไม่เป็นอิสระจากสิ่งนั้น ถ้าเราจะเป็นอิสระจากความรู้สึกของเขา เราต้องให้อิสระเขาให้อิสระว่าเขาจะรู้สึก อย่างไรกับเราก็ได้ ผมเคยเขียนในงานเขียนชิ้นหนึ่งนะครับผมเคยเขียนว่า ตัวเราเนี่ย แม้แต่ตัวเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะชอบคนได้ทุกคน บางทีเราเห็นคนบางคนแล้วเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นการที่ชีวิตเราจะเจอคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ และก็ไม่จำเป็นต้องโกรธ คนที่เขาไม่ชอบเรา เหมือนกับการที่เราก็สามารถที่จะไม่ชอบผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน การที่เราไม่ชอบผู้อื่นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดบาปอะไรร้ายแรงนะครับมันจะมีข้อเสียคืออันเดียวคือมันทำให้เรามีความทุกข์เท่านั้นเอง แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมมันก็เป็นปกติ ถ้าตรงนี้ถ้าคุณสังเกตสภาวะธรรมอยู่เนืองๆเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกแย่มากเวลาที่คุณไม่ชอบใคร